ก้มหน้าลงทุกคนทุกคน
อ่ะโจรลืมตาครับโจร โจรครับ
ให้โจรมองหน้ากันนะครับ
โอเคโจรมองหน้ากันนะครับ โจรฆ่า หนึ่งคนครับ
เลือกชี้ได้เลย
โอเค ทุกคนลืมตาครับเช้าแล้ว เมื่อคืน
เมื่อคืนมีคนตาย
เมื่อคืนมีคนตายหมอช่วยไม่หนึ่งคน
หมอ
คนตาย ก็คือน้องบอย
โหดเยี่ยม
น้องบอยเป็นอะไรครับบอยเป็นชาวบ้านเนาะไม่มีคนสะกิดใช่ไหม
เยาวชนก่อน
โอเคน้องบอยออกจากวงครับไปนั่งรอ อะไรนะไม่เดี๋ยวเวลา
นั่งตรงบอกอะไรนั่งตรงบอก
นั่ง
ไปนั่งที่แพลงนะ
โอเค เราให้เวลาคุยกัน3 นาที
คุยพูดได้ใช่ไหมพี่ว่าเป็นเด็ก
เออผมว่าเป็นเด็ก ถ้าผู้ใหญ่ไม่ฆ่าน้องหรอกผู้ใหญ่
ไม่เพราะว่าเราว่าเป็นผู้ใหญ่
น่าจะมีผู้ใหญ่ด้วยแต่คิดว่า
หนูว่ามีเด็กหรือผู้ใหญ่
น่าจะมีเด็กเพราะว่าตอนรอบแรกอ่ะน่าจะตามใจน้อง
คนนี้ห้ามพูดคนนี้ห้ามพูดแล้ว
ตายไปแล้ว
คนตายห้ามพูด
ตายพูดไม่ได้
คนตายพูดไม่ได้ลูก
ทำไมถึงมีเด็กเพราะพี่คิดว่ารอบแรกเนี่ยพี่จะต้องตามใจน้องก่อนแล้วน้องก็เลือกน้องด้วยกัน
แล้วเราบอกฆ่าเด็กสักคนปะล่ะ
แล้วตูรู้ได้ไง ตามใจน้องปะเนี่ย
มาเรียกมา
ไม่เป็นไร
เอาหยอดเองเลยเหรอ ไม่รีบใช่ไหม
พี่จะรู้ชื่อไหม แล้วเจอกันไม่ทราบต้องการ
พี่ชอบประดึง
อยู่นี่
พี่ชอบประดึง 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 พี่ดึงดัง พี่ดึงดัง พี่ชอบประดึง
<laughs>
บ๊ายบาย ชื่ออะไรบ้างนะ ดองแดงพี่ดองแดง
<laughs>
ดองแดงก็มา
มาโฟมหยุดมาโฟม
พี่ดึกดำดื้อ
หยุดมาอาร์มหยุดมา ให้พี่ไปนั่นให้พี่ไปนั่น
โอ้ใส่ชูชีพ พี่ ดึกดำดื้อ น้ำใส่ชูชีพ
ไม่ต้องมีกระเป๋าไม่ต้องมีกระเป๋าไปเรียนกันเหรอ
พี่ก็ น่าจะอ่อนกว่าเยอะในเรื่อง
และเด็กๆไม่ต้องมีกระเป๋าใส่ไปเรียนเหรอ
ถ่ายทันเดอร์ทำงานหน่อย โอเคทันเดอร์ทำความดีอยู่ค่ะตอนนี้3 วัน 2 คืนไม่ทำมาทำ
ดีไม่ห่างเหิน ดีหลายๆเท่า
ทันเดอร์เป็นคนดี หลายดีมากเลย
เอาเหรอ
พวกเรานี่ยังกินอีกเหรอ
ช่วยผมนั่งด้วย
เออจริงๆมาของพี่โอ ไม่ใช่หรอกค่ะมาจากของบริจาคอะแต่ว่า ไป เรายืม
เอาโต๊ะมาแค่นี้ลูก มาลุง
ชีพอยู่ที่ใด
ชูชีพ
หมดแล้วก็
ให้พี่เขา ได้ก็
โอ้ย ว่าเป็นเด็ก
เหลือคู่เหลือคู่เหลือคู่น้อย
เหลือคู่
ยังอ่อนครับผม
อืม
เขาลืมของเหรอ มีคนลืมของหรือเปล่าครับ
มีคนลืมของแน่ๆเลย
โทรถามดิโทรถามดิ
โทรถามไม่ได้
แม่เขาไปดูแก่หรือเปล่า
ไม่หรอก
ไม่ใช่มีแต่วัวครับ
แน่นอน
เขาไม่ไปกับเราเหรอ
แล้วเดี๋ยวจะได้ยื่นใบอนุโมทนา ขอบคุณครับที่เหลือให้
มา ฝั่งนั้นอยากขับเรือเล่นนะครับตอนนี้เราวนมา เลย วนมาอย่างเก่า
เฮ้ยเราต้องกระจายกับน้ำหนักใช่ไหม
ไม่
นี่มันเดิม
ผ่านเมื่อวานมาได้ไม่มีอะไรมาเสียแล้ว ผ่าน บ๊ายบาย
ถ่ายมาเหมือนแบบว่าเราก็อยากมี
เออว่ะ
เราก็อยากมีมุมถ่าย
ไอ้ไม่ใช่เขาตอนเขาขับผ่านเขาถ่ายเราแล้วไง เขาถ่ายคลิปไม่เฉย บ๊ายบายเลย เธอเคยได้เห็น เอาเหรอ
ไม่หน่อยหยิบขึ้นอ่ะ พี่ไม่หน่อยหยิบ
ตามมาครับ เอาซ้ายเออ
ไม่หนักกู เอียงขวา
มีอำลา มีมาไม่จากไป มีอำลา มีอะไร แต่หัวใจบ่จากกัน
ถามน้องหน่อยต่อไปมีอะไร
ก่อนจากฝากอะไร แทนน้ำใจเคยผูกพัน ยิ้มเพื่อสู้ อยู่เพื่อฝัน สายสัมพันธ์ยังผูกใจ
เออน่าจะ
มีคำใดที่เคยได้ล่วงเกิน
เดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวมาเล่นใหม่
บังเอิญหรือว่าที่ได้ตั้งใจ
น้องบอกว่าดีดีแล้วครับ ไม่มีใครแย่งขนมผมแล้ว
โทษทีที่เป็นไป ขออภัยไว้ทุกสิ่ง โดยแท้จริงไม่ได้เจตนา
สวัสดีครับ
ภาพความหลังยังฝังตรึงอุรา คำสัญญายังจดจำ
อามก็คูอีกแล้วอามคูอีกแล้ว
สวัสดีครับ ตั้งใจเรียน ตั้งใจอ่านหนังสือ
บิวพูดเยอะนะบิวบิวอย่าทำเสื้อตกนะบิว ไอ้บิวอย่าทำเสื้อตก
อันนี้ทำเสื้อตก เออ ฟังนะ
ดาว บนฟ้านับร้อยพัน รู้ไหมฉันจำดวงดาวทุกดวง ที่เรานับพร้อมกัน อุ่นในนั้น จากตะวันแสนไกล อาจอยู่ไม่นานเท่าความอบอุ่น ที่เธอซบตรงไหล มีดอกไม้บาน ที่ปลายโค้งรุ้ง นั้น ที่เราเห็นนั้นสวยงามแต่ทุกทุกอย่างไม่อยู่ไปจนนิรันดร์ กี่ปลายทางที่เราผ่านพ้น กี่ถนนที่เดินทางไกล กี่ความฝันยังมีเปลี่ยนแต่เธอไม่ทิ้งกันไป กี่ความจำเคยทำหล่นหายกี่ใบไม้ร่วงโรยบนทาง มีเพียงรักของเราที่ไม่เคยทิ้งไปไม่มีห่าง เป็นอย่างนั้นไปแสนนาน ลม พาคลื่นมาไกล ไม่อาจพัดกลืนวันคืนของเราให้เลือนไปเหมือนพื้นทราย ใต้ดวงจันทร์ กลางท้องฟ้าดาวพราย ดังบนโลกนี้มีเพียงสองเรา เท่านั้นที่ครอบครองได้ จะมีฟ้าคราม ยามเมื่อรุ่งสาง จะกอดเธอจนสว่างและทุกทุกอย่างจะอยู่ไปจนนิรันดร์กี่ปลายทางที่เราผ่านพ้น กี่ถนนที่เดินทางไกล กี่ความฝันยังมี เปลี่ยนแต่เธอไม่ทิ้งกันไป กี่ความจำเคยทำหล่นหายกี่ใบไม้ร่วงโรยบนทางมีเพียงรักของเราที่ไม่เคยทิ้งไปไม่มีอาจ เป็นอย่างนั้นไปอีกแสนนาน กี่ปลายทางที่เราผ่านพ้น กี่ถนนที่เดินทางไกล กี่ความฝันยังมีเปลี่ยนแต่เธอไม่ทิ้งกันไป กี่ความจำเคยทำหล่นหายกี่ใบไม้ร่วงโรยบนทาง มีเพียงรักของเราที่ไม่เคยทิ้งไปไม่มีห่าง เป็นอย่างนั้นไปแสนนาน